หมู่บ้านปณิธานท่าเกษมสระแก้วนะคะ หมู่บ้านปณิธานท่าเกษมสระแก้วค่ะ หมู่บ้านนี้อยู่ใจกลางตลาดท่าเกษมนะคะ อยู่ไม่ไกลจากเทศบาลท่าเกษม มีตลาดสด ตลาดนัด CJ Big C เซเว่นนะคะ พนักงานโรงน้ำตาลก็เดินทางประมาณ 15 กิโลนะคะ หรือว่าจะเป็นราชภัฏนะคะ ก็เดินทางประมาณ 10 กิโลนะคะ พนักงานเทศบาลนะคะ อบต.น่าจะห่างจากตรงนี้ก็อยู่ประมาณสัก 10 นาทีนะคะ พิกัดก็คือเข้าซอยตรงตลาดสดท่าเกษมที่มี CJ นะคะ ตรงเข้ามาประมาณ 5 นาทีก็ถึงแล้วนะคะ เป็นบ้านรีโนเวทสไตล์นอร์ดิกมินิมอลแบบนี้นะคะ ตกแต่งทำให้ใหม่ทั้งหมดค่ะ หน้าบ้านกว้างนะคะ หลังคาทำใหม่ ตัวโครงสร้างนะคะ เดิมเป็นไม้ประตูไม้นะคะ เปลี่ยนเป็นกระจกทั้งหลัง โรงจอดรถทำใหม่ ปูกระเบื้องทำพื้นใหม่ทั้งหมดนะคะ หน้าบ้านกว้างมากๆค่ะ บริเวณพื้นที่หน้าบ้านตรงนี้นะคะ เราต่อเติมโรงจอดรถให้ปูกระเบื้องให้เทปูนด้านหน้านะคะ แล้วก็บริเวณตรงนี้สามารถจอดรถได้ถึง 4 คันด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะทำเป็นสไตล์นอร์ดิกนะคะ แล้วก็มีป้ายทะเบียนบ้านมี แสงไฟส่อง แล้วก็รอบบ้านเราติดโซลาร์เซลล์ให้หมดเลยนะคะ มีก๊อกสำหรับทำความสะอาดซักล้างหน้าบ้านล้างรถทำความสะอาดรถได้เลยนะคะ มีไฟด้วยนะคะ มีสวิตช์ไฟปลั๊กไฟนะคะ ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ ด้านข้างบ้านเดินเข้าออกได้ทั้ง2ช่องทางนะคะ บานกระจกทำให้ใหม่ทั้งหลัง ระบบไฟนะคะ สวิตช์ไฟปลั๊กไฟเดินใหม่หมดเลยนะคะ เข้ามาด้านในนะคะ จะเป็นโทนสีขาวมินิมอลนะคะ อันนี้เป็นส่วนของห้องโถงค่ะ เราจัดทำฝ้าให้ใหม่เลยนะคะ ฝ้าทำใหม่พื้น ก็ปูใหม่นะคะ ไฟดาวไลน์พวกปลั๊กไฟสวิตช์ไฟต่างๆนะคะ ทุกจุดในบ้านเราเปลี่ยนใหม่หมด หน้าต่างเปลี่ยนใหม่ ฝ้าทำใหม่ ห้องนี้เราต่อเติมออกมา ทำใหม่นะคะ กระเบื้องปูให้ใหม่ทั้งหลังเป็นแกรนิโต สวิตช์ไฟปลั๊กไฟพวกนี้เราเปลี่ยนใหม่ยกชุดค่ะ ไฟดาวไลน์ทั้งหลังนะคะ ส่วนบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ โถงทางเดินนะคะ เพื่อ ที่จะเชื่อมไปยังห้องนอน กับห้องครัวของตัวบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ เราเดินไปนะคะ ขวามือ อันนี้ก็จะเป็น1ห้องนอน ซ้ายมือนี่ก็จะเป็น2ห้องนอน
ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยเพราะว่าข้างในมันก็เป็นร่อง
เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็สามารถเอาโซฟามาวางเอา ตัวเก้าอี้นั่งนะคะ แล้วก็ตู้รองเท้ามาวางบริเวณโถงทางเดินตรงนี้ได้นะคะ ส่วนบริเวณโถงทางเดินเนี่ยค่ะจะเชื่อมต่อระหว่าง 3 ห้องนอนกับ 1 ห้องครัวนะคะ ในส่วนของห้องนอนนะคะ ก็จะเป็นฝ้าฉาบเรียบเหมือนกันนะคะ ทุกห้องค่ะ สามารถที่จะวางที่นอน 6 ฟุต ตู้ 3 บาน สตูแต่งตัวได้นะคะ สบายๆเลยค่ะ กว้างขวางนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาเราเข้ามานะคะ ภายในห้องก็คือได้ช่องแสงใหญ่แบบนี้เลย แล้วก็เป็นฝ้าฉาบเรียบพื้นเป็นพื้นแกรนิโต้ค่ะ สามารถใส่ที่นอน 6 ฟุต ใส่ตู้เสื้อผ้า ใส่โต๊ะเครื่องแป้งได้ มีสวิตช์ไฟปลั๊กไฟให้นะคะ 2 จุดด้วยกันค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องนอนที่ 2 ค่ะ ห้องนอนนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ขนาดเท่ากันนะคะ ทั้ง2ห้องค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนที่ 3 นะคะ ซึ่งห้องนอนนี้ก็จะกว้างกว่าทุกห้องนะคะ ห้องนอนนี้เป็นห้องนอน master นะคะ ก็เป็นไฟดาวไลน์ฝ้าฉาบเรียบนะคะ พื้นบ้านทั้งหลังเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะกลอนประตูลูกบิดสวิตช์ไฟต่างๆ เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นส่วนของทาง เชื่อมไปยังด้านห้องโถงหลังบ้าน บริเวณตรงเนี้ย หลายๆหลังที่เรารีโนเวทนะคะ เจ้าของบ้านท่านใหม่ก็จะเอา ตัวหิ้งพระนะคะ มาวางตรงนี้ก็จะพอดีกับตัวที่เราทำพื้นที่ไว้ให้ แล้วก็จะเห็นได้ว่าเมนไฟนะคะ เมนไฟเราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เปลี่ยนตู้ใหม่หมดเลยนะคะ ส่วนบริเวณตรงนี้ค่ะ เป็นส่วนของห้องโถงนะคะ ก็จะเป็นฝ้าเรียบ แต่งหลุม ไฟ ดาวไลน์แล้วก็มีโคมไฟห้อยแบบนี้ให้นะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็มีช่องแสงแล้วก็เชื่อมต่อไปห้องครัวนะคะ อากาศดีลมเย็นมากๆ แล้วก็ลูกค้าที่แบบว่า เป็นครอบครัวใหญ่เนาะ แล้วแบบอยากซื้อบ้านแล้วไม่ต้องต่อเติมที่เนี่ยตอบโจทย์ เพราะมีห้องโถงให้2พื้นที่เลย ห้องโถงด้านหน้า ห้องโถงด้านหลัง มีสวิตช์ไฟให้ครบนะคะ ทุกจุด แล้วก็ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำด้วยนะคะ ห้องน้ำเนี่ยเราก็ทำให้ลูกค้าใหม่ ทั้งห้องเลยนะคะ ทำใหม่หมดทั้งห้อง ปูกระเบื้องใหม่ ทำฝ้าใหม่ ทำพื้นใหม่ วัสดุสุขภัณฑ์ต่างๆ เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดค่ะ นี่สำหรับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณห้องครัวนะคะ ที่เชื่อมต่อระหว่างห้องโถงค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไล่เก็บอีกที
ได้ครับได้ถ้าติดอะไรก็ไลน์ถามอะไรถาม
เออ ไอ ช่องข้างหลังดูยังครับ
ตรงนี้ก็เป็นส่วนของห้องครัวนะคะ เคาน์เตอร์แบบใหญ่มากค่ะ
เพราะมันต้องดูทางนอกครับ
บริเวณห้องครัวตรงนี้นะคะ คือใหญ่มากเราต่อเติมทำให้ใหม่นะคะ หลังคาเนี่ยทำให้ใหม่ อันนี้เป็น PU โฟมบุกันร้อนนะคะ เดินระบบไฟให้ใหม่หมด เคาน์เตอร์ตรงนี้ก็ยาวประมาณ 4 เมตรนะคะ เป็นลักษณะแบบเคาน์เตอร์บาร์ สามารถที่จะเอาอาหารนะคะ นั่งทานกันตรงนี้ได้เลย เอาเก้าอี้มาต่อตรงนี้ได้เลย หรือว่าถ้าลูกค้าแบบครอบครัวใหญ่ก็สามารถซื้อโต๊ะอาหารไซส์แบบ 8 ที่นั่งหรือ 6 ที่นั่ง มาวางตรงนี้ได้เลย พื้นที่เหลือกว้างมากนะคะ แล้วก็มีสวิตช์ไฟนะคะ เอาไว้สำหรับปลั๊กไฟ เอาไว้เสียบตู้เย็นได้เลย ตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งจุดนะคะ ก็วางพวกหม้อหุงข้าว ไมโครเวฟ กระติกน้ำร้อนอย่างเงี้ยได้เลย เครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ ซิงค์นะคะ เอาไว้ล้างจาน เรียกว่าลูกค้าซื้อบ้านแล้วก็โอนปุ๊บหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะคะสำหรับที่นี่หมู่บ้านปณิธานท่าเกษมนะคะสระแก้วค่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำตรงนี้ก็จะมีส่วนของห้องน้ำด้วยนะคะ ห้องน้ำเราก็ทำให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ นี่ค่ะ ห้องน้ำห้องนี้นะคะ จะเป็นห้องน้ำใหญ่แล้วก็แยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็มีส่วนของตัวเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าเอาไว้วางของได้เลยสะดวกสบายสบายกว้างขวางมากๆค่ะ มีปลั๊กไฟแยกนะคะ อันนี้เป็นมุมห้อง ครัวอีกมุมหนึ่งนะคะ กว้างมากจริงๆค่ะสำหรับที่นี่นะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจบ้านหลังนี้นะคะ แล้วก็อยากจะปรึกษาวางแผนทางการเงินในขั้นตอนของการยื่นกู้นะคะ ทางเราดำเนินการเรื่องเอกสารสินเชื่อให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เบื้องต้นลูกค้ารายได้อยู่ที่ 15,000 บาทต่อเดือนนะคะ หลังหักรายจ่ายแล้วนะคะ สามารถยื่นกู้ได้ผ่านแน่นอนทางเราดำเนินการให้นะคะ อัตราการผ่อนต่อเดือนนะคะ อยู่ที่ประมาณ 6,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ ได้บ้านเดี่ยวนะคะ หลังใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจแล้วมีความกังวลนะคะ ว่าจะกู้ได้ไหมต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง มีปัญหาเรื่อง ภาระรายจ่ายที่อาจจะเยอะเกินไปเวลาคำนวณแล้วทำให้วงเงินกู้ไม่ผ่านมาปรึกษาเราได้นะคะ เราจะช่วยวางแผนทางการเงินให้ว่า ต้องรายรับหักรายจ่ายแล้วคงเหลือเท่าไหร่ทำยังไงถึงจะกู้ซื้อบ้านหลังนี้ได้นะคะ เดี๋ยวทางเราดำเนินการวางแผนให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายสามารถติดต่อกันมาได้ผ่านช่องทาง LINE ID 0933962949 นะคะ หรือจะโทรมาก็ได้ที่เบอร์ 0933962949 หรือ 0960199692 พี่แหม่มอยากช่วยให้ทุกคนมีบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ